ท่านผู้ว่าชูชาติ กีฬาแปง สวัสดีเจ้าท่านเจ้า
สวัสดีครับ คุณสุดาครับ สาวไม่ตามครับ พ่อแม่พี่น้องชาวพะเยา ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
เจ้า เรื่องแรกตี้สามไอ้ต๋ามอยากจะเรียนถามท่านผู้ว่า แล้วก็เป๋นเรื่องตี้อยู่ในความสนใจ๋ของปี้น้องประชาชนคนพะเยาโดยทั่วไป
ครับ
ถ้าอย่างก็ต๋ามตี้จะเกี่ยวกับเรื่องของก๋านพัฒนากว๊านนะเจ้า
ครับ
เมื่อรอบสัปดาห์ตี้ผ่านมา ต๋อนนั้นท่านผู้ว่าอู้บอกว่าท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านปลอดประสบ สุรสวัสดี ท่านมาติดต๋าม
ครับ มาเมื่อวันเสาร์ บังเอิญวันนั้นบ่ตันได้อู้สักกำนะ ขอได้เอามาอู้ในสัปดาห์นี้นะครับ
เจ้า
วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา ช่วงประมาณสัก 9 โมงป๋ายนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรี ดร. ปลอดประสบ สุรัสวดีนะครับ พร้อมกับคณะเดินทางจากกรุงเทพฯ มาทางเชียงฮาย แล้วก็มาที่จังหวัดพะเยาเฮา เพื่อที่มาร่วมประชุมกับบรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาทั้งสามท่าน บ่ว่าจะเป็นท่านรองประธานสภาวิสุทธิ์ ชัยณรุณ ท่าน ดร. ไพโรจน์ ตันบรรจง ท่าน สส. อรุณี ชำนาญญา นะครับ พร้อมด้วยบรรดารองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยพะเยา ทางผู้เกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานกับกว๊านพะเยานะครับ เพราะว่ากว๊านพะเยาเฮานั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกู้บ้านกู้เมืองจังหวัดพะเยาเฮานะครับ ผมตั้งแต่มาทำหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นต้นมาก็ได้อู้เรื่องนี้หลายครั้งนะครับ แล้วก็ได้พยายามที่จะปรึกษาหรือพยายามที่จะร่วมไม้ร่วมมือขับเคลื่อน ให้มีการดูแล ให้มีการพัฒนากว๊านพะเยา หื้อเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูต๋าของจังหวัดพะเยา เพราะว่ากว๊านพะเยานั้นมีความเป็นมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี 2482 มีกฎหมายที่เรียกว่าพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินพื้นที่กว๊านพะเยา อำเภอพะเยา จังหวัดเชียงรายในขณะนั้นนะครับ แล้วก็ได้มอบการใช้ประโยชน์ให้กรมประมง เพื่อกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ แล้วก็เปิ้นมาตั้งสถานีวิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดนะครับ สมัยก่อนฮ้องสถานีประมง แล้วก็ตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยานะครับ เพื่อทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ แล้วก็ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับในเรื่องของสัตว์น้ำทั้งหลายนะครับ คนมาพะเยาก็มักจะมาแวะสัมผัสกว๊านพะเยา แล้วก็มาแล้วก็หันน้ำก็นึกถึงป๋านะครับ นึกถึงป๋าก็โอ้ถึงประมงนะครับ มันก็เกี่ยวพันกัน ตอนหลังมาก็จะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการนำน้ำกว๊านไปใช้ประโยชน์ เพราะว่าน้ำนั้นมันมีมากมายนะครับ แล้วก็มีคนที่จะรอใช้ประโยชน์ทางท้ายน้ำครับ กว๊านพะเยานั้นแหล่งน้ำมาจากลำน้ำสาขา 10 กว่าแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำน้ำทางด้านแม่ต๋ำ ทางด้านฝั่งตะวันตกของเมืองพะเยานะครับ แล้วก็มาจากหนองเล็งทราย อำเภอแม่ใจนะครับเป็นลำน้ำอิงเนาะแล้วก็ผ่านเข้ามาอยู่บริเวณกว้านพอทางกรมประมงเปิ้น ทำนบ ประตูระบายน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้น้ำก็นักนะครับ
เจ้า
น้ำกว้านพะเยานั้นหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตร
อืม
นะครับ เป็นจำนวนนับหลายหมื่นไร่นะครับ ตั้งแต่เมืองพะเยาเฮาลงไปนะครับ ถึงดอกคำใต้
เจ้า
ภูกำยาวอำเภอจุน อำเภอ เชียงคำภูซางนะครับ 5-6 อำเภอ 7 อำเภอนะครับแล้วก็ต่อไปถึงของจังหวัดเชียงรายแถม ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเทิงอำเภอพญาเม็งรายอำเภอขุนตาลแล้วก็อำเภอเชียงของ
ค่ะ
ลงน้ำโขงที่บ้านปากอิงใต้ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายระยะทางประมาณ250กิโล
ค่ะ เจ้า
เพราะฉะนั้น กว้านพะเยานั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำสำคัญ ที่จะต้องไหลสู่ ลำน้ำอิงเพื่อประโยชน์พื้นที่การเกษตรมากมายนะครับ
ค่ะ
ในประการที่3ก็ประโยชน์ในเรื่องของการแปลงแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะน้ำประปาคนพะเยาก็ต้องอาศัยน้ำกว้านนี่แหละเป็นแหล่งผลิตน้ำประปา
อืม เจ้า เจ้า
เดี๋ยวนี้ประปาพะเยาเนี่ยให้บริการทั้งคนในเขตเทศบาลเมืองพะเยาจนถึงดอกคำใต้
อ๋อส่งอ๋อเจ้า
ครับอำเภอดอกคำใต้เลยครับแล้วก็ขณะนี้ทางการประปาส่วนภูมิภาคก็ได้อนุมัติงบประมาณ90ล้าน
โอ้
ที่จะขยายเขตบริการต่อไปถึงบริเวณเขตตำบลแม่กาเทศบาลแม่กาแล้วก็เชื่อมต่อเข้าสู่
โอ้เจ้า
บริเวณที่ตั้งของมหาลัยพะเยา
เจ้า
ซึ่งทางมหาลัยก็ได้จัดหางบประมาณมาสมทบแถม20 กว่าล้าน ที่จะทำให้ได้รับประโยชน์ในเรื่องการประปานะครับที่บริการนะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ทั้งพี่น้องชาวบ้านที่อยู่อาศัยโดยรอบ
เจ้า เจ้า
นะครับก็เป็นน้ำกว้านทั้งนั้นนะครับและนอกจากนี้กว้านพะเยาก็ยังใช้ประโยชน์ในเรื่องเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของพี่น้องรอบกว้านนะฮะทำมาหากินปูหาปลา
เจ้า
แม้กระทั่งเรื่องผักตบชวาก็เอาไปเป็นผลิตภัณฑ์จักสาน
อืม
นะครับเป็นโอท็อปที่มีรายได้งดงามนะครับที่ชาวต่างประเทศมีความชื่นชมประทับใจแล้วก็มีคำสั่งซื้ออยู่ตลอดเวลา
เจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เชิดหน้าชูตาสำหรับจังหวัดพะเยานะครับเรื่องนี้รัฐบาล ก็ได้ให้ความสำคัญตั้งแต่ปีที่แล้วคงจำได้ว่า 5 มิถุนายนพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มาตรวจราชการที่จังหวัดพะเยาก็ได้มาตรวจเยี่ยมจังหวัดพะเยาบริเวณสะพานขุนเดชแล้วก็มีหลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะคนในพื้นที่ก็เรียกร้องอยากให้มีการพัฒนาปรับปรุงบริเวณเหนือสะพานขุนเดชให้มีการขุดลอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำนักขึ้นแต่ก็ยังดำเนินการไม่ได้เนื่องจากติดขัดปัญหาในเรื่องของการอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองที่ดินนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดและหน่วยงานที่ข้องกำลังดำเนินการในกระบวนการพิสูจน์ตรวจสอบแล้วก็หาทางที่จะให้ มีการดำเนินการให้มันเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาสัก
ค่ะ
ระยะหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองก็มาเมื่อปลายปีนะครับ ก็มาดูแล้วก็ได้มีการสั่งการหื้อทางรองปลัดกระทรวงการคลังนะครับ มาช่วยติดตาม ทางรองหัวหน้าผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรี ทางผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีประจำเขตก็มาตรวจราชการ ก็หื้อความสนใจเรื่องนี้ ก็ได้ประชุมร่วมกับทางจังหวัดนะครับ ทางจังหวัดเองก็มีคณะกรรมการหลายชุดหลายคณะนะครับ ที่จะช่วยกันดูแล บ่ว่าจะเป็นคณะกรรมการตรวจสอบในเรื่องของที่ดินที่มีปัญหาถูกอ้างว่ามีการบุกรุก ก็มีการตรวจสอบกันอยู่นะครับ รวมทั้งในการพัฒนาก็จะต้องทำควบคู่กันไป บ่ใจ้ว่าพอมีปัญหาแล้วก็หยุดวางมือกันเลย ก็สะหมด บ่เยียะหยังสักอย่าง ก็เป๋นได้ เป๋นไปบ่ได้นะฮะ เจ้า ก็บ้านเมืองเสียโอกาส พี่น้องชาวบ้านเสียโอกาส ก็การพัฒนาก็ยังดำเนินการอยู่ เป๋นที่โชคดีที่ว่ากว๊านพะเยานั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้รับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เจ้า
โดยมอบหมายให้มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นหน่วยงานหลักในการประสานงาน ในการที่จะสำรวจ วางแผนแม่บทในการเป็นกรอบในการพัฒนา ก็ล่าสุดที่ท่านรองนายกรัฐมนตรี ดร. ปลอดประสพ สุรัตน์วดี ได้เดินทางมาเมื่อวันเสาร์ที่ 15 ที่ผ่านมา ก็เพื่อที่จะมาประชุม เพื่อที่จะได้เน้นย้ำหื้อส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่จะต้องร่วมมือกันต่อไป ค่ะ โดยเฉพาะยิ่งท่านก็ได้หื้อความหวังกับชาวพะเยาว่าทางรัฐบาลกำลังผลักดันงบประมาณ
ค่ะ
ที่จะนำมาสนับสนุนในเรื่องการบูรณะพัฒนากว๊านพะเยานะครับ หื้อได้ดำเนินการกันเร็วๆ นี้นะครับ ค่ะ ซึ่งทราบว่าเบื้องต้นก็คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ แต่ว่ามันเป็นงบที่รวมอยู่ในงบก้อนใหญ่ของคณะกรรมการบริหารจัดการเรื่องของอุทกภัยนะครับ หรือกบอ.
เจ้า
นะครับ ในหลักการที่ท่านรองนายกรัฐมนตรี ดร. ปลอดประสพ สุรัตน์วดี ได้พบปะได้อู้จ๋ากั๋นนั้น เปิ้นก็บอกว่ากว๊านพะเยานั้นเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำ สี่แหล่งน้ำที่จะทำกั๋น นอกจากกว๊านพะเยาแล้วก็ยังมีบึงสีไฟพิจิตร มีบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ และก็หนองหานสกลนคร สี่แห่งนี้รัฐบาลจะทุ่มงบประมาณมาบูรณะฟื้นฟู
เจ้า
นะครับ หื้อได้เกิดประโยชน์ในเรื่องสามประก๋าน หนึ่ง เยียะจาใดจะหื้อกว๊านของเฮาเนี่ยสามารถกักเก็บน้ำได้นักกว่าเก่า
เจ้า
ก็จะมีวิธีการต่างๆ เช่นในการขุดลอกอย่างขึ้นมานะครับ อันที่สองเนี่ย จาใดจะหื้อมีน้ำมาเติมเข้ามาเพิ่มแถม โดยเฉพาะทางด้านแม่ใจ หนองเล็งทราย
เจ้า
ซึ่งขณะนี้กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมเปิ้นก่ำลังมีโครงการปรับปรุงลำน้ำอยู่นะครับ มันก็จะสอดคล้องกัน และอันที่สามก็คือต้องกำหนดแนวเขตให้ชัดเจนนะครับ ไอ้ที่มันเป็นปัญหาก็ว่ากันไป แต่อันใหม่นี่จะต้องบ่เกิด
เจ้า
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับชาวพะเยา โดยเฉพาะเรื่องกว๊านพะเยาที่หลายคนให้ความสนใจ
เจ้า
เพราะกว๊านพะเยาเป็นแหล่งชีวิตนะ เป็นคำขวัญคำแรกของจังหวัดพะเยามาเป็นเวลาบ่ต่ำกว่า 20 ปี
เจ้า
นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าในส่วนของรัฐบาลชุดนี้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็ให้ความสำคัญ มา จังหวัดพะเยาก็มาอู้เรื่องกว๊าน มาพยายามที่จะ
เจ้า
มาแสวงหาความร่วมมือที่จะมีการขับเคลื่อนผลักดันเรื่องนี้นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้
เจ้า
ในโอกาสต่อไปครับ
เจ้าก็ต้องติดตามกันต่อไปนะเจ้าจากเรื่องของการพัฒนากว๊านพะเยาเฮาไปที่เรื่องของปลูกป่าของเจ้าท่าน
ครับ ครับเรื่องปลูกป่าก็ได้อู้ในรายการนี้หลายครั้งนะครับก็ปรากฏว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านปรีชาเร่งสุขสมบูรณ์นะฮะก็ได้ เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคเหนือนะครับไปประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่แถมนะครับที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็มอบหมายให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีมาร่วมประชุมด้วยเพื่อเป็นการเน้นย้ำว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญในเรื่องที่จะต้อง ดำเนินการต่อเนื่องโครงการปลูกป่าฟื้นฟูป่าต้นน้ำและโครงการประชาอาสาปลูกป่า800ล้านกล้า80พรรษามหาราชินีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งได้เริ่มโครงการตั้งแต่ปีที่แล้ว8สิงหาในปีนี้ก็จะเป็นเข้าปีที่2เพื่อจะทำต่อไปถึง5ปีด้วยกันเพื่อที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นให้เกิดขึ้นในพื้นที่ต้นน้ำทั้งหลายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงไปก่อให้เกิดปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่อย่างที่เกิดขึ้นรุนแรงเมื่อปี 2554 ในหลายจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพนะครับแล้วก็ประกอบกับภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ หรือว่าเกิดภาวะโลกร้อนนะครับถึงวันนี้ บางวันนี้อากาศร้อน ผิดปกติเลยนะฮะ
ค่ะ
แดดมันจ้า
เจ้า
นะครับถ้าเราปลูกต้นไม้มันก็จะคงจะช่วยได้นะฮะนี่จะทำให้มันเกิดความชุ่มชื้นร่มเย็นจังหวัดพะเยาเราก็ได้สำรวจพื้นที่ ทุกอำเภอที่จะต้องเข้าร่วมโครงการนี้นะครับทั้งพื้นที่ที่ในส่วนที่กรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้รับผิดชอบ เช่นเขตอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ส่วนที่2พื้นที่ของกรมป่าไม้นะครับที่เป็นป่า เสื่อมโทรมอย่างทั้งหลายนะครับก็ได้มีการสำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็พื้นที่ที่เป็นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านตำบลต่างๆที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ทางนายอำเภอต่างๆได้ร่วมกันพิจารณาสำรวจจัดทำมาก็จะมีประมาณ 17,000 กว่าไร่นะครับที่เราได้เสนอแผนอันนี้ก็ ในปีนี้ ก็คงจะต้องดำเนินการกันนะครับ ก็บอกกล่าวไว้แล้วก็ถ้าหากว่ามีกำหนดการแน่นอนที่จะ จัดกิจกรรมปลูกป่าเมื่อใดจะได้ก็จะได้มาบอกกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำกัน
เจ้า เจ้า เจ้าเราจะได้ไปช่วยกันปลูกป่าแหมรอบนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เจ้าเรื่องต่อมาเจ้าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไปที่เรื่องของโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของเจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาร่วมกับทางคณะสงฆ์จังหวัดพะเยานะครับจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ให้บรรดาข้าราชการหน่วยงานต่างๆของจังหวัดพะเยานั้นได้มีโอกาสที่จะ ได้ มา ร่วม คิดร่วมทำกั๋นในสิ่งที่เป๋นสิ่งที่ดีงามในฐานะเป๋นข้าราชการนะครับ เป๋นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป๋นข้าของแผ่นดินนะครับ ต้องมาทบทวนความรู้ความเข้าใจ๋หื้อเกิดความสำนึกในหน้าที่กั๋นนะครับ ที่จะเกิดคุณธรรมจริยธรรม เป๋นข้าราชการที่ดีที่จะต้องตั้งใจ๋ทำงานหื้อเกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติ ยึดค่านิยมที่สร้างสรรค์ หื้อมีก๋านพัฒนาตนเองนะ ต๋ามรอยพระยุคลบาท หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างพวกนี้นะครับ ในวันที่ 18 ที่ผ่านมานะฮะ ก็ได้มีก๋านเปิดอบรมที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์นะครับ ก็ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระโสภณ พัฒโนดมนะฮะ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา เจ้าอาวาสวัดโพธาราม อำเภอแม่ใจนะครับ พร้อมกับคณะพระวิทยากรแหมหลายรูปได้เมตตามาบรรยายตวยนะฮะ
เจ้า
ก็ถือว่าเป๋นสิ่งที่เป๋นประโยชน์อย่างยิ่งที่เป๋นความร่วมมือกั๋นนะ ระหว่างทางฝ่ายศาสนจักร ทางพระสงฆ์ก็ได้มาจ้วยสนับสนุนหื้อกำลังใจ๋
เจ้า
ทางบรรดาข้าราชการที่จะได้ทำงานหื้อเกิดประโยชน์แก่บ้านแก่เมือง แล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถตวยนะครับ เจ้า อันนี้ก็เป๋นกิจกรรมที่ดีที่ทำหื้อข้าราชการจังหวัดพะเยาเฮานั้นได้รับก๋านส่งเสริมในเรื่องจริยธรรมหื้อนักยิ่งขึ้นครับ
เจ้า ในวันเดียวกั๋นเจ้า สามารถต๋ามจ๋ำได้ ท่านผู้ว่าเป๋นประธานในโครงก๋านประชุมเชิงปฏิบัติการหามาตรการเพื่อลดผลกระทบจากการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก่อเจ้า
ครับ ก็จังหวัดพะเยาเฮาจัดมาหลายรุ่นแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป๋นแถมรุ่นนึ่งตี้ได้จัดขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ก็แบ่งเป๋นกลุ่มเป้าหมายต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นข้าราชการ ในส่วนองค์กรท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคแรงงาน ภาคประกอบการต่างๆ อันนี้ก็เป๋นแถมรอบนึ่งนะฮะ ตี้ได้เจิญผู้เกี่ยวข้องมาประชุมเชิงปฏิบัติการกั๋นนะครับ เมื่อวันอังคารตี้ 18 มิถุนายนที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์เช่นเดียวกั๋นนะครับ ก็ได้รับก๋านสนับสนุนวิทยากรจากหลายท่านนะครับ เช่น รองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ท่านคณิต ลิขิตวิทยาวุฒิเนี่ย ซึ่งเปิ้นรับผิดชอบในเรื่องการดูแลโครงการผลไม้ทั่วประเทศเลยนะฮะ
เจ้า
วันนั้นเปิ้นก็มาบรรยายเรื่องต้องระวังเรื่องการเกษตรนะ ผลกระทบเรื่องการเกษตร
เจ้า
ดร. สมโภชน์ นพคุณ อดีตเปิ้นเป๋นรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือ กพ. ดูแลข้าราชการทั่วประเทศนะ เปิ้นก็มาหื้อแนวคิดในเรื่องของการเป๋นข้าราชการ ค่ะ ต้องวางระบบจะใดตี้จะหื้ออยู่ได้ในภาวะตี้จะเข้าสู่อาเซียนนะครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ผดุง พรหมมูล ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับ อาจารย์ ดร. วันชาติ นภาศรี ผู้อำนวยการบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเนชั่น ซึ่งอยู่ลำปางนะครับ เจ้า แล้วก็อาจารย์ ดร. ขวัญนภา สุขร ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตที่เพิ่นมีศูนย์อยู่ที่ลำปางนะฮะ
อืม
เขาก็มาหลายท่านนะครับช่วยมาเป็นวิทยากรมาให้ความรู้ความเข้าใจมาสร้างความกระจ่างกับบรรดา ผู้เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวทั้งในส่วนราชการทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำสาขาอาชีพต่างๆมากมายนะครับก็ทำให้จังหวัดพะเยานั้นเกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นในการที่จะเตรียมตัวนะครับเพราะว่าอาเซียนนั้นมันมีทั้งบวกมีทั้งลบนะครับถ้ามันจะมีผลกระทบเกิดขึ้นก็จะต้องเตรียมพร้อมนะครับ
ค่ะ
ว่าการท่องเที่ยวการศึกษาการพัฒนาระบบขนส่งโลจิสติกส์ด้านอุตสาหกรรมเรื่องเกษตรเรื่องสินค้าโอท็อปต่างๆล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับอันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องทำ นะครับเพราะว่าพะเยาเฮานั้นก็อยู่ใกล้ชายแดนเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่าแล้วก็เชื่อมต่อจังหวัดเชียงรายใกล้เคียงซึ่งต่อไปถึงจีนถึงอย่างต่างๆนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราต้องตื่นตัวกันครับ
เจ้าจากเรื่องของอาเซียนเจ้าเฮาไปที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้าท่านผู้ว่าเดินทางไปมอบนโยบายกับผู้บริหารของต่างเทศบาลเมืองพะเยาเจ้าท่าน
ครับก็ทางเทศบาลเมืองพะเยาเพิ่นได้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลที่ได้ครบวาระกันเมื่อ เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง ก็ได้มีการรับรองผลการเลือกตั้งแล้วแล้วก็ทางนายกเทศมนตรีกับคณะผู้บริหารชุดใหม่ก็ได้แถลงนโยบายต่อสภา เทศบาลแล้วนะครับผมก็เห็นว่าเป็นโอกาสเวลาอันสมควรที่จะได้ไปพบปะเยี่ยมเยียนกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ได้ฝากฝังมอบนโยบายในการทำงานที่จะบูรณาการ ทำงานร่วมกันเพราะว่าจังหวัดนั้นก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคท้องถิ่นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมีหน้าที่ที่จะต้อง บูรณาการทุกภาคส่วน เทศบาลก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนะครับก็ได้ไปอุปจาด้วยบรรยากาศ ที่ดีนะครับเพราะว่าโดยแนวนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลชุดนี้ก็มีความตั้งใจหลายเรื่องที่จะดูแล เมืองพะเยาของเขานะครับก็ได้ไปอู้ไปแลกเปลี่ยนกันเพราะว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การดูแลกวานพะเยาการส่งเสริมการท่องเที่ยวการปรับปรุงถนนหนทาง สวนสาธารณะนะครับบรรยากาศของเมืองพะเยาเนี่ยจะได้จะให้ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นักท่องเที่ยวต่างๆมาแล้วประทับใจ แล้วก็ได้เริ่มทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็ได้นำ คณะจากจังหวัดบอกว่าจะเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านท่านปลัดจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดก็ไปร่วมพบปะกันนะครับอันนี้ก็ เพื่อที่จะ ได้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับเพื่อทำงานให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนพะเยาครับ
เจ้า เจ้าก็ทำงานแบบบูรณาการนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้ามาปิดท้าย
ครับ ครับ
รายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้ครับ นโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะเจ้าท่าน
ครับ เมื่อ วันตี้ 19 ตี้ผ่านมาก็มีก๋านประชุมด่วนตี้ตึกสันติไมตรี
เจ้า
ทำเนียบรัฐบาล โดยคณะท่านนายกรัฐมนตรีได้มีก๋านเชิญประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะฮะ 76 จังหวัดไปประชุมกั๋น เพื่อที่จะได้รับนโยบายในโครงการสำคัญของรัฐบาลหลายเรื่องนะครับ หนึ่งในนั้นที่สำคัญที่อยากจะมาบอกกล่าว ณ ที่นี้ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายโครงการรับจำนำข้าวเปลือก ปีก๋านผลิต 2555/2556 ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้มีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือ กขช. ได้ประชุมแล้วก็หื้อมีโครงการรับจำนำข้าวเปลือกต่อนะครับ เพราะว่าแต่เดิมที่ผ่านมาก็เป๋นที่วิพากษ์วิจารณ์กั๋นว่าโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนั้นใจ๊งบประมาณจ๋ำนวนนัก
เจ้า ค่ะ
ทำหื้อขาดทุนอย่างทำนองเนี้ยนะครับ ก็มีก๋านวิพากษ์วิจารณ์เป๋นประเด็นทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
มีผู้ตี้คัดค้านบ่หันตวยต่างๆ นะครับ แต่รัฐบาลก็ได้ยืนยันถึงนโยบายดังกล่าวนะครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้มาเพื่อที่จะต้องได้พัฒนาในหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวนานั้น ซึ่งเป๋นคนส่วนใหญ่ ก็มีความจ๋ำเป๋น
ค่ะ
นะครับ การรับจำนำข้าวเปลือกนั้นก็เป๋นวิธีการนึ่งนะครับ ก็จ๋ำเป๋นตี้ต้องใจ๊งบประมาณเข้ามาดูแลนะครับ แต่ตี้ผ่านมา เนื่องจากทางรัฐบาลได้กำหนดราคารับจำนำในราคาตันละ 15,000 บาท เป๋นราคาตี้กำหนดในสถานการณ์เวลาเศรษฐกิจในเวลานั้น ค่าของเงินในเวลานั้นนะครับ แต่ปัจจุบันเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทมันแข็งขึ้น แล้วก็ราคาภาวะตลาดการค้าข้าวโลกต่างๆ มันมีความผันผวน
ค่ะ
เปิ้นก็จ๋ำเป๋นตี้ต้องทบทวนสถานการณ์ต่างๆ ก็ได้มีมติที่จะทำโครงการนี้ต่อ แต่จะลดราคารับจำนำจากเดิมตันละ 15,000 บาท เป๋นราคาตันละ 12,000 บาทนะครับ แล้วก็ข้าวประเภทต่างๆ ก็มีการปรับราคา 20% นะครับ เรื่องนี้ก็มีทั้งคนหันตวยบ่หันตวยต่างๆ นะครับ แล้วก็รัฐบาลก็มีความเป๋นห่วง ต้องก๋านหื้อทางแต่ละจังหวัดเนี่ยได้จ้วยประชาสัมพันธ์ชี้แจงหื้อปี้น้องเกษตรกร ชาวไฮ่ชาวนาได้ฮับทราบตวย ซึ่งเรื่องนี้จะได้มีก๋านดำเนินก๋านตั้งแต่วันตี้ 30 มิถุนายนตี้จะถึงนี้เป๋นต้นไปนะครับ
เจ้า
แล้วก็มีก๋านจ๋ำกัดวงเงินฮับจ๋ำนำของเกษตรกรแต่ละครัวเรือน เดิมฮับแบบบ่จ๋ำกัด ฮับจ๋ำนำทุกเมล็ด แต่คราวนี้บ่ใจ้นะ คราวนี้จะเป๋นบ่เกินครัวเรือนละ 500,000 บาท
โอ้ เจ้าเจ้า
นะครับ แล้วก็มอบหมายหื้อหน่วยงานต่างๆ บ่ว่ากระทรวงเกษตร กระทรวงการคลัง พาณิชย์ จะต้องร่วมกั๋นกำหนดมาตรการเพื่อรองรับก๋านลดต้นทุนก๋านผลิตตวยนะครับ และสนับสนุนหื้อเกษตรกรชาวนามีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขอหื้อคณะอนุกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติระดับจังหวัด ธ.ก.ส. ตรวจสอบใบประทวนตี้ยังบ่ได้จ่ายเงินหื้อเกษตรกรน่ะ ต้องตรวจสอบหื้อรอบคอบว่าเป๋นข้าวตี้ มาจำนำเป๋นข้าวตี้เกษตรกรได้ปลูกอย่างแท้จริง บ่ได้ลักเอาตี้อื่นมาขาย มาเข้าโครงการนะ เจ้า เรื่องเหล่านี้จะต้องบ่หื้อเกิด เพราะรัฐบาลบ่ประสงค์หื้อเกิดในเรื่องเกี่ยวกับความบ่ชอบมาพากล เรื่องทุจริตทั้งหลาย นโยบายเป๋นสิ่งตี้รัฐบาลต้องการหื้อเกิดผล
ค่ะ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีมันก็อาจจะมีในระดับปฏิบัติบางจุดเท่านั้นเองนะครับ ค่ะ อันนี้ก็จะต้องช่วยกันตรวจสอบดูแลนะครับ
ค่ะ ครับ พออันมีมติจะอี้ปุ๊บนะเจ้าปฏิกิริยาของปี้น้องเกษตรกรตี้พะเยาเป๋นจะใดพ่องเจ้าต้าน
ครับ ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็หันตวยนะฮะ ตี้จะหื้อรัฐบาลได้คงนโยบายรับจำนำข้าวต่อไปนะครับ เพราะว่าเป๋นนโยบายตี้ทำหื้อเกษตรกรลืมต๋าอ้าปากได้ ได้เงินเป๋นกอบเป๋นกำ พอตี้จะใจ๊หนี้ใจ๊สิน แล้วก็มีเงินเหลือเพียงพอตี้จะได้ดูแลครอบครัวนะครับ มีความอยู่ที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องราคานั้นก็เป๋นเรื่องตี้ยังมีความเห็นตี้อาจจะแตกต่างกั๋นอยู่ ค่ะ ในบางส่วนนะครับ บางส่วนก็บอกว่าเป๋นอย่างรัฐบาลมีความจ๋ำเป๋นก็รับได้ แต่ว่าบางส่วนก็บอกว่ามัน 15,000 ก็น่าจะดีนะฮะ ค่ะ ก็ได้มีก๋านมาชุมนุมเรียกร้องยื่นหนังสือต่อรัฐบาลผ่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ เมื่อวันตี้ 20 ตี้ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ไปฮับเรื่องราวไว้ แล้วก็ได้นำเสนอไปยังรัฐบาลนะครับ หื้อได้พิจารณานะครับ อันนี้ก็ขอความเข้าใจ๋ ขอความหันใจ๋พี่น้องชาวจังหวัดพะเยา ทางเกษตรกรต่างๆ ว่ารัฐบาลมีนโยบายอยู่แล้วตี้จะดูแล ถ้าจะใดก็ได้ร่วมมือกั๋นไปก่อนนะครับ ค่ะ มีปัญหา มีข้อเสนอแนะอย่างใดก็จ้วยเสนอผ่านมา แล้วก็ ค่ะ ทางจังหวัดก็จะได้เสนอทางรัฐบาลให้ช่วยดูแลครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้ต้านผู้ว่ามีหยังตี้จะฝากก่อเจ้าต้าน
ครับ ก็คงจะขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าก็อู้มายาวพอสมควรนะครับ ขอบคุณตี้ท่านผู้ฟังได้ให้ความสนใจติดตามฟังกั๋น ก็เรื่องใดตี้เป๋นประโยชน์ก็จ้วยเอาไปอู้กั๋นหื้อเข้าใจ๋อย่างตี้ผมเล่าหื้อฟังกั๋นแล้วกั๋น สิ่งสำคัญคือก๋านสื่อสาร มันจะต้องได้ตรงกับสิ่งตี้ต้องก๋านตี้จะหื้อได้ฮับนะครับ บ่อยากหื้อมันผิดเพี้ยนไปนะครับ อันนี้ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดอู้เองก็ถือว่าเป๋นแหล่งข่าวตี้เชื่อถือได้นะ
เจ้า เจ้า สัปดาห์นี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้า ท่านผู้ว่าชูชาติ กีฬาแปง
ครับ
เวลาหมดเจ้า สอยแม่ต๋ามรัว สุดา ดูงาม พร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ลาตรงนี้เลยเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ